เดี๋ยวเรามาทำเท้าต่อนะครับ ก็ Alternate แล้วก็เลื่อนเมาส์กลางนะครับ เราลองเช็คที่โหมด face ดูนะครับเนี่ยลองเช็คเท้าตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยเรามีกี่หน้านะครับ เราจะใช้ทั้งหมด 4 หน้านะครับ แต่ตรงนี้เราจะไม่ทำในส่วนที่เป็นนิ้วเท้านะครับเนี่ยเรามีแค่2หน้า ลองเช็คตรงนี้ก็ได้เนี่ยลองเช็คด้านข้างว่ามันเฮ้ยมันอยู่หน้าไหมอันนี้อยู่ด้านข้างไม่ใช่นะครับ วิธีการก็คือให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดเส้นตรงนี้ปึ๊บตรงนี้นะครับ แล้วให้เรากด Shift ก่อนนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ผม double click นะ แล้วก็กด Shift กด Shift เสร็จแล้วก็คลิกขวาครับ มันจะมีคำสั่ง slice เฮ้ยไม่ใช่ครับ edit edge loop เพื่อให้มันขยับไปตรงกลางนะครับปึ๊บนี่มันก็จะขยับไปตรงกลางตรงนี้ แล้วเราก็จะได้สองหน้าตรงนี้ แต่มันจะมีปัญหาตรงนี้เนี่ยตรงหน้าตรงนี้ครับก็คลิกกดชิปด้วยนะ มันจะนูนๆ เราก็ปรับโดยใช้ตัว R นะครับปึ๊บตรงนี้ ปรับลงตรงนี้ มันจะได้แกนจะได้เรียบนะครับ เวลาเราเลือกปุ๊บเราจะได้อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับ ทีนี้ให้เราตัดเส้นนะครับ เพิ่มอีก2เส้นมันจะได้เป็น4หน้านะครับ โดยใช้คำสั่ง insert edge loop ดีกว่านะครับตามนี้เลย แล้วก็สร้างเลยครับปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงกลางให้เราอัตโนมัตินะครับปุ๊บกด Q ออกนะครับปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ทำการตัดเส้นด้วยนะครับ ตัดเส้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บหนึ่งนะครับ Space Bar พูดไม่ผิดละ ตรงนี้ใช้ Multicut ดีกว่าเพราะว่าเราจะดึงตรงนี้มันลงเนี่ยเท้าเราจะอยู่ประมาณนี้ครับปึ๊บตึ๊ดตรงนี้อย่าลืม Symmetry Object X เหมือนเดิมนะครับ กด Q ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น Vertex นะครับ เป็นจุดนะครับ แล้วก็ลากตรงนี้มา ลากลงมาเลยนะครับ ลากลงมาสักครึ่งรองเท้านะครับ ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ สลับมุมมองหน้าจอในการทำงานแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนี่มันก็จะได้ประมาณนี้ตรงนี้มันน่าจะขยายออกเนาะนี่ โอ้ยเดี๋ยวค่อยขยายทีหลังก็ได้หรอก ตอนปรับแต่ง พอเราได้เสร็จเนาะ ทีนี้เราก็เลือกด้านหน้าครับ เฟกเปลี่ยนเป็นเฟกปุ๊บ 1 1 2 3 4 กดชิปด้วยนะครับ กดคิวออกก่อน ผมจะเช็ค ว่ามันใช่ด้านหน้าจริงไหม ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ค่อยไม่ใช่ เนี่ยเวลาจำจะได้ไม่สับสน ลองดูด้านข้าง โอเคเลย ใช่เลย ด้านหน้านะครับ เอาละ ก็ พอเสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะใช้ extrude นะครับ ดึงออกนะครับ กด W W ครับ ออกไปเลย นะครับ ก็ไม่ต้องให้มันเลยตรงนี้มากนะครับ เลยตรงรองเท้ามากนะครับ ซูมเข้าไปดู กด F Focus แล้วก็กดเมาส์กลางเลื่อนออก ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องเยอะครับ ใครอยากงออยากอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ ปรับแต่งดีกว่า แล้วก็มากด 3 ดูในมุม Perspective ว่าเอ้ย มันโอเคไหม ถ้ามันไม่ได้ก็ขยับไปอีก กด 3 ดูด้วยครับ โอเค ก็น่าจะได้แล้ว นะครับ เปลี่ยนเป็น Object ดู มันก็จะได้ เท้าตรงนี้นะครับ เนี่ย ทีนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำ ในส่วนที่เป็นเท้าตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ เราให้เลือก Vertex ตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ให้มันดู slope นะครับ slope ให้มันดูแบบ จิกเท้าเนาะ จิกเท้าลงมา นิดนึงนะครับ พอจิกเท้าเสร็จครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อน เป็น face ตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 โอเค แล้ว ให้เรานะครับ ให้เรา ทำการ ย่อขยายนะครับ เปลี่ยนเป็น R นะครับ ตรงนี้ เราจะบีบมันลง กด F โฟกัสเข้าไป เราจะบีบปึ๊บ บีบลงให้เป็นเหมือนเท้า ตรงนี้ก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปเพื่อ ให้ตรงนี้ครับ เหลี่ยมตรงเมื่อกี้อะ มันเท่ากัน นะครับ ส่วนดันตรงนี้เพื่อให้มันแคบลงนะครับ เพื่อให้เป็นลักษณะของเท้า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นตัว W ตรงนี้ แล้วก็ยืดออก ปรับลักษณะตรงนี้ให้มันได้นะครับ ให้มันได้ให้เหมือนลักษณะของเท้าคนนะครับ นี่ตรงนี้ปึ๊บนะครับ ลองมาดูผลลัพธ์นะครับ ที่มุม Perspective กด 3 ดูด้วยก็ได้นะครับ ว่ามันได้ไม่ได้นะครับ กดโฟกัสเข้าไป F ครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ในส่วนนี้ เราจะไม่ทำนิ้วนะครับ เพราะว่าเราจะไปทำรองเท้าครอบอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ถ้าใครอยากทำในส่วนของนิ้วเท้านะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนในการทำมือแล้วกันนะครับ ก็ step เดียวกันนะครับปึ๊บปึ๊บคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนที่เป็นเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มีความ smooth นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดตรงนี้ผมกลัว ให้เป็นเหมือนลักษณะของข้อขาเนาะนี่เพิ่มขึ้นปุ๊บปุ๊บตรงนี้นะครับนี่กด Q ดู กด Q ออกครับ แล้วก็กด 3 ดู เห็นไหมมันก็จะเริ่ม slope ลงแล้ว แล้วก็เพิ่มเส้นอีกครับ เพิ่มเส้นอีกในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า ตรงข้อเข่าแล้วกันข้อพับเข่า ตรงนี้มันอาจจะได้จัดใหม่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นแบบเหมือนแบบข้อเข่า2อันเนาะนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญเวลาเราทำในส่วนที่เป็นกระดูกนะครับ หรือใช้ปลั๊กอินสำเร็จรูปที่เป็นกระดูกนะครับ มันจะรองรับตรงนี้มากนะครับ เราก็เลยต้องสร้างเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราปั้น ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ต้องรู้จัก step การเคลื่อนไหวด้วยนะครับนี่เวลาเราใส่กระดูกเราจะไม่ลำบากทีหลังนะครับ กด Q ออกนะครับ กดเช็คขั้นตอนสุดท้ายนะครับปึ๊บโอเคเลยโมเดลเรา อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปนะครับ